สวัสดีชาวโลก วันนี้ผมจะมารีวิวกล่องนี้นะครับ สีแดงๆเนี่ย ข้างนอกนี่เป็นคล้ายๆกล่องกำมะหยี่นะครับ แต่ก็ไม่ใช่กำมะหยี่นะกำมะหยี่แบบ เงาๆครับแต่มีลวดลายนะ จะมีที่เปิดอยู่สองข้างซ้ายขวานะครับ เวลาเปิดนะครับก็ดันขึ้น หนึ่ง สอง จะหลุดออกมานะครับ จะเป็นสีเหลืองๆนะครับ ดูครับด้านในมันคืออะไร จะเป็นด้ามเป็นคล้ายๆไม้นะครับ ดูนะครับ เป็นไม้นะครับลองวัดระยะก่อนครับว่า จากหัวไปท้ายประมาณกี่เซน ประมาณ34 เซนนะครับ ก็คือฟุตหนึ่งฟุตนิดๆเป็น1ไม้บรรทัดนะครับ เรามาดูกันนะมันคืออะไร มันคือดาบนะครับ อันนี้เขาเรียกดาบ ไดคุชิ เป็นดาบพกซ่อนนะครับ คล้ายๆซามูไรอะแต่มันย่อมา ไว้ป้องกันตัว ระยะประชิดนะครับ ระยะใกล้อะไรเงี้ย พกซ่อนได้ สะสมก็ดีนะครับ สวยครับ ตัวมีดเนี่ยทำจากสแตนเลสนะครับ สแตนเลสผสมเหล็กได้ไหมครับ เงาครับ ตรงนี้สีเหลืองๆนี่น่าจะเป็นทองเหลืองนะครับ ด้ามก็เป็นด้ามไม้จับถนัดมือนะครับ ตัวด้ามมีดนี่จากปลายมีดมาถึง ตรงด้ามทองเหลืองนี่ก็ประมาณ18 เซนนะครับ พกซ่อนดีมากเลย เดี๋ยวผมจะลองพกซ่อนให้ดูนะครับ เนียนกิ๊บ ไม่รู้เลยครับว่ามีมีดอยู่ในตัว ถึงเวลามีปัญหาก็ ดึงออกมาใช้งานได้เลยครับ ระยะประชิดตัวใช้งานดีมากครับ มาพร้อมกับด้ามไม้ สวยงามมากเลยครับ มันคือดาบไอคุชินะครับ ขอบคุณครับ